นะครับ การต่อท่อน้ำของ ช่างตะห้ามสกิดทีวี YouTube นะครับ ก็เป็นท่อขนาดหกหุ่นนะครับ หกหุ่น ไม่รู้เขาเรียกไงผมก็เรียกตามเขาไปงั้นนะ <laughs> มันยังไม่ได้ศึกษา นะฮะ เออ ก็จะมีตัวนี้ นี่ ตัวดักน้ำนะครับ การป้องกันน้ำย้อนกลับ เป็นท่อ ท่อน้ำบาดาลนะครับ ใช้ ปั๊มหัวจรวดดูดนะครับ ก็จะมี ตัวดักน้ำคือ หัวกะโหลกนะครับ หรือเช็ควาล์วหรือเปล่านะ แล้วก็ ข้อต่อแบบเกลียว นี่นะครับ ตัวผู้ ตัวหนึ่ง แล้วก็ไล่ไปทางนู้น ปลายทางนู้นก็จะเป็น จะเป็นตัวเมีย แบบนี้ครับ ก็เป็นเกลียวนะครับ เออเขาทำต่ออย่างนี้ทุกตัวเลย พอดีน้ำบ้านผมนี่ไม่ลึกมากนะครับ ประมาณหนึ่งท่อกว่า ก็เลยท่อกว่าที่ใช้ดูดได้ นะ คองอก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเกลียวเหมือนกัน อ่า คือข้อดีของมันคือเวลามีปัญหา หัวกะโหลกไม่ดักน้ำอะไรอย่างนี้เราสามารถถอดได้ ถอดดึงขึ้นมา แล้วก็เช็คหัวกะโหลกโดยที่ไม่ต้องตัด แต่ถ้าเราถอดแบบยาวๆ มันจะชอบหักนะครับ หักตรงข้อต่อทำให้รั่วซึมได้ เวลาดูดน้ำ นี่ครับ ข้อดีของมัน สะดวกสบาย อ่า มาดูท่อเก่านะครับ ท่อเก่าก็มีผมเอาออกแล้ว ท่อเก่าแต่ผมไม่ได้ทำนะ เป็นช่าง บาดาลที่เขาทำมานะครับ ก็จะเป็นข้อต่อเลย ธรรมดาเลยครับ ใส่กาวอย่างเดียวเลย นี่ถ้ามีปัญหาหัวกะโหลกมันยาว มีปลาหัวกะโหลกไม่ดักน้ำก็เนี่ยต้องถอดออกมาทั้งรุ่นเลย ก็ยากหน่อย เวลานี้ก็ต้องตัดทิ้งนะฮะ คือเช็คอะไรเงี้ย เสียดายผมไม่ได้ซื้อมาตรงนี้อีกอันนะ ซื้อมาชุดหนึ่งก็จะพอดีตรงนี้เลย ถอด แต่เราถอดข้างล่างได้เราหมุนนี้ก็ได้เหมือนเดิม เราต่อเข้านี้เลยกาวแล้วก็ได้ เวลาหมุนหมุนเข้านั่นก็ได้ หรือจะหมุนแต่ตรงนี้ ได้เหมือนเดิม ครับ ถูกใจก็กดไลค์ ถอนตะไคร้ ทืบตะไคร้ ปักตะไคร้ด้วยครับ <laughs>